ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ลักษณ์ศรีเกตนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง <coughs> เหรียญดังเหรียญหลักยอดนิยมนะครับตอนนี้ก็ต้องจัดว่าเป็นเหรียญหลักท็อปฮิตนะครับของประเทศเลยก็ว่าได้ เหรียญที่จะกล่าวถึงนี้คือเหรียญพระครูยานวิราชแดงนะครับซึ่งสร้างครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2503 นะครับ ที่ไปที่มาของการสร้างเหรียญนี้นะครับแต่เดิมนะครับเพื่อฉลองอายุหลวงพ่อครบ 82 ปีนะครับจึงได้จัดสร้างขึ้นเป็นครั้งแรก เป็นเหรียญปั๊มหูในตัวนะครับมีเนื้อทองแดงนะครับสร้างครั้งแรกนะครับจำนวน 5,000 เหรียญนะครับ ครั้งแรกยังไม่มีเนื้อเงินนะบอกไว้ก่อนสร้างครั้งแรก 5,000 เหรียญนะครับ พอสร้างออกมาแล้ว ก็จำหน่ายจ่ายแจกไปเนี่ยหมดภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว ก็เลยต้องสร้าง ครั้งที่สองขึ้นมาอีกนะครับโดยการนำบล็อกเดิมมาปั๊มครั้งที่สองนะครับทำอีกจำนวน 10,000 เหรียญนะครับแล้วก็เพิ่มเนื้อพิเศษไปคือเนื้อเงิน บางกระแสว่าถ้าวายุ 82 บางกระแสว่า 83 อันนี้ก็สุดแท้แต่ใครจะ เก็บไปคิดเก็บไปทบทวนดูจะ 82 ก็ดี 83 ก็ได้นะครับ จึงทำให้เหรียญหลวงพ่อแดงนั้น มีเนื้อทองแดง 15,000 เหรียญด้วยการปั๊ม2ครั้ง มีเหรียญเงิน 82 หรือ 83 เหรียญนะครับไม่มีทองคำนะครับบอกให้เหรียญให้ทราบโดยชัดเจนว่าไม่มีเหรียญทองคำนะครับมีเฉพาะเนื้อเงินและเนื้อทองแดงเท่านั้น ทีนี้เรามาพูดถึงกันว่า หลักการการปั๊ม2ครั้งมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ แล้วเราจะพิจารณาได้ไงว่าอันไหนบล็อกแรกอันไหนบล็อกสอง อันนี้เรียนด้วยความเคารพก่อนนะครับ การปั๊มครั้งแรกนั้นส่วนใหญ่นะครับน่าจะเกี่ยวกับการขันน็อต ตอนกระแทกปั๊มเนี่ย ไม่แน่นพอ ทำให้เหรียญขยื่น ก็ทำให้เกิดรอยหัวบากนะครับหัวเป็นรอยขยับเขาเรียกหัวบาก จมูกเนี่ย ก็จะเป็นรอยแบบขยับแล้วก็แบนทั้งส่วนใหญ่ จึงมีคำว่าบล็อกจมูกแบนและบล็อกจมูกโด่งนะครับในหลวงพ่อแดงมีบล็อกจมูกแบนและบล็อกจมูกโด่งนะครับพูดกันง่ายๆก็คือบล็อกแรกเนี่ย 5,000 เหรียญเนี่ยส่วนใหญ่จมูกมักจะแบนและ หัวมักจะเป็นรอยบากนะครับถ้าเป็นบล็อกหลังที่ทำเพิ่มมาอีก 10,000 เหรียญเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นบล็อกจมูกโด่งแล้วก็ไม่ค่อยขยับนะครับจมูกก็ไม่ค่อยบากนะครับ ทีนี้ผมจะกราบเรียนให้ทราบก่อนครับว่าบล็อกเนี่ย โรงงาน เมื่อปั๊มแล้วอะไรแล้วส่งวัดแล้วเนี่ย เขาจะทิ้งตัวตัดเขาไม่เก็บไว้เนื่องจากบล็อกเนี่ยมีขนาดพอสมควรที่จะจัดเก็บในเซฟในตู้โชว์ในอะไรก็ได้ แต่ตัวตัดลักษณะค่อนข้างใหญ่นะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมบ้างเป็น แต่ส่วนใหญ่ตัวตัดจะเป็นสี่เหลี่ยมนะมันจะกว้างใหญ่เกะกะก็เลยทิ้งไปเพราะตัวตัดเนี่ยสามารถจะใช้เวลาทำเพียง2 ชั่วโมงก็เสร็จแล้วสำหรับช่างเก่งๆนะใช้เวลาไม่เกิน2 ชั่วโมงก็ทำตัวตัด1ตัวได้แล้วเพราะฉะนั้นการปั๊มครั้งแรกเมื่อปั๊มเสร็จแล้วอะไรแล้วทิ้งตัวตัดแต่เก็บบล็อกไว้ พอปั๊มครั้งที่2ปั๊บตัวตัดก็เลยต้องทำใหม่ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อแดงเนี่ยทั้งบล็อกแรกและบล็อก2จึงมีตัวตัดต่างกันนะครับการเรียนด้วยความเคารพตัวตัดต่างกันทำให้เราคนเล่นสามารถแยกได้ว่าอันเนี้ยเป็นบล็อกแรกหรือบล็อก2แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจุดตำหนิต่างๆ ของหน้าหลังเหมือนกันทุกประการต่างกันแค่ตัวตัดเท่านั้นเองแต่ราคาไม่ได้ต่างกันเลยนะครับเอาไว้เป็นหลักพิจารณาเท่านั้นไม่ต้องไปซีเรียสอ่ะ ผมจะพาไปดูหลักการพิจารณาเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกวัดเขาบันไดอิฐ 2503 เก๊แท้ รุ่นหนึ่งเขาดูยังไงทีนี้เรามาดูหลักพิจารณาหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับที่เป็นสากลนิยมที่มีคนพร้อมจ่าย 300,000 400,000 500,000 จนทะลุล้าน เขาดูกันยังไงแบบไหนนะครับ เอาเหรียญเนี่ยเอาดูง่ายๆก่อนนะครับผิวอันนี้ top form สุดเขาเรียกว่าผิวลุงผิวอย่างเงี้ยสวยต่อสวยด้วยกันผิวอย่างนี้ชนะนะผิวอย่างนี้แพงกว่า มาดูหลักพิจารณาง่ายๆก่อนนะครับ ระหว่างห่วงเนี่ย กับตัวเหรียญ ในตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นวิ่งผ่านเล็กๆเป็นเส้นบางๆหนึ่งเส้นนะครับเป็นเส้นบางๆหนึ่งเส้น แล้วมาดูในร่องห่วงนะครับเป็นแนวเฉียง45องศาหนึ่งเส้นเฉียงนะครับสองเส้นนี้ไม่ต้องไปดูสองเส้นนี้ไม่ต้องไปดูเพราะของเก๊ก็มีเส้นในหูกับเส้นตัวเนี้ยสำคัญมากหูเนี่ยจะสำคัญมากเส้นลางๆในหูเนี่ยหนึ่งเส้นเฉียงๆนะ แล้วก็อ่ะอันนี้เป็นบล็อกแรกรอยบากเห็นไหมครับเป็นรอยบากที่สะบากมากบากน้อยแล้วแต่บางอันบากนี่เลยบากใหญ่ๆเลยอันนี้บากนิดเดียวนะ ถ้าบากปั๊บจมูกจะขยื่นเลยเห็นไหมครับจมูกจะไม่เต็มละจะขยื่นละเห็นร่องไหมเห็นร่องไหมครับจมูกไม่เต็มละ ถ้ามีรอยบากปั๊บจมูกจะเป็นร่องทันทีนะครับ แล้วเรามาดูด้านหลัง อันนี้ไม่ค่อยชัดเจนเดี๋ยวผมจะเปิดอันหลังให้ดูเอ๊ะก่อนเราจะให้ดูว่าเพราะอะไรจึงเรียกบล็อกแรก มีรอยบากนี่นะแล้วคุณไปดูติ่งนี้ ติ่งตรงนี้นี่บางอันเต็มแผ่นนะอันนี้แค่2ติ่งบางอันเต็มแผ่นเลยเนี่ยบล็อกแรกที่ปั๊มครั้งแรกจะมีติ่งตรงนี้นะครับจะมีติ่งตรงนี้เลยนะจำไว้ถ้าเป็นปั๊มครั้งที่2ติ่งตรงนี้จะไม่มีนะครับเนี่ยตัวตัดแยก2ตัวตรงนี้เองติ่งกับไม่ติ่งนะครับ คุณฟังนะครับหลวงพ่อแดงเนี่ย เอาง่ายๆเลย เหรียญบางหลังแอ่น เหรียญเนี่ยค่อนข้างบางบางกว่าเหรียญปกติโดยทั่วไป เหรียญปกติทั่วไปอาจจะหนามาถึงระดับนี้นะครับ แต่พ่อแดงเนี่ยเหรียญค่อนข้างบาง ถ้าเหรียญเงินยิ่งบางมากเลย เหรียญเงินบางจัดเลยนะครับ บางหลังจะแอ่นเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมให้คุณดูนี่ ด้านหลังเนี่ยที่จะเป็นเอกลักษณ์เลย อันนี้ยังน้อยนะ ส่วนใหญ่เนี่ย ตรงขั้นกระไดขั้นเนี้ยคือหมายถึงว่าขอบเส้นตรงนี้ มันจะขึ้นสูงกว่าขอบนี้ ขอบนี้จะบางเห็นไหมครับ ขอบนี้จะบาง แต่ขอบตรงกลางที่ห่วงจะหนาเห็นไหมครับ ขอบนี้หนา ขอบนี้บางนะครับ ชัดเจนนะครับ อันนี้หนา อันนี้บางนะครับ ตรงนี้จะมีเส้นลางๆวิ่งผ่านลางๆ แต่เก๊ก็มีอ่ะ เอาเป็นว่าคุณจำไว้เหรียญบางหลังแอ่นนะครับ ในหูซ้ายมีเส้นเฉียง จะเป็นเงินก็ดีทองคำก็ดี ถ้าเงินเนี่ยมักจะมีรอยตะไบนะครับ สาเหตุที่มีตะไบก็เพราะว่าเหรียญเนี่ยบาง พอตัดแล้วมันเป็นคีบ ก็คือเนื้อปิ้นแบบเนี้ยเยอะมาก ช่างนึงเก็บตะไบ ส่วนใหญ่จะเจอเฉพาะเหรียญเงินทองแดงไม่ค่อยเจอนะครับ และจำไว้ถ้าเป็นบล็อก อันนี้บล็อกแรกเนี่ยไอ้นี่บล็อกสองอันนี้ไม่มีติ่งละถ้าบล็อกแรกจะมีเนื้อเกินนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นตัวตัดของบล็อกแรก เห็นไหมหัวไม่บากจมูกไม่ขยับเห็นไหมครับ หัวไม่บากนะจมูกไม่ขยับ อันนี้เป็นบล็อกสองนะครับ เป็นบล็อกสองแต่จะหนึ่งหรือสองราคาเดียวกัน คุณดูใต้หูเห็นไหมครับ มันมีเส้นแซมอย่างนี้ ใต้ห่วงเหรียญเนี่ย มันมีเส้นแซมนี่เห็นไหมครับ อันนี้ชัดเจนนะ แล้วเส้นเฉียงในรูหูนี่เฉียง 45 องศาเห็นไหมครับ เนี่ย มีเส้นเฉียงนะครับ เฉียงแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ หลักการพิจารณา แล้วเราจะดูบล็อกแรกบล็อกสองก็ดูหัวเนี่ยบาก จมูกเป็นร่องนะครับ จมูกจะไม่เต็มแบบนี้นะครับ แล้วเหรียญต้องบางอย่างนี้เห็นไหมครับ ค่อนข้างบางกว่าชาวบ้านเขานะครับ คุณดูตรงนี้มันจะมีเนื้อเกินละ เนื้อเกินจะมาละนี่คือบล็อกแรก แล้วหัวจะบาก หัวจะบากให้เราเห็นนี่จมูกจะเป็นร่องเห็นไหมไม่เต็มเห็นไหมครับ ง่ายๆ หลักพิจารณาที่ดีที่สุดแท้ที่สุดก็คือต้องบางหลังแอ่น และต้องมีเส้นในรูหู เพราะส่วนใหญ่ของแกติดก็มีแต่ติดเลือนลางไม่ชัดเจนของแท้เป็นเส้นคมเลยนะครับ มันคือหลักพิจารณาสากลนิยมมาตรฐานนะครับ เราไม่พูดกันเรื่องเกแท้เพราะขี้เกียจมาตอบโต้กับคอมเมนต์มึงรู้ได้ไงอันนี้ยังไง อย่างนั้นอะไรแล้วของตัวเองที่เอามาแล้วขายไม่ได้ ก็เกิดปฏิกิริยาแอนตี้กับเซียนแอนตี้อย่างนี้งั้นกูรับจากมือหลวงพ่ออะไรเงี้ยแต่ลืมนึกไปว่าลูกติดยาแม่งเอาไปขายแล้วแล้วเก๊เปลี่ยนไว้นะครับ ถ้ารับจากมือหลวงพ่อจริงเพราะฉะนั้นเราจะคุยกันว่ามาตรฐานนิยมพิมพ์ถูกเนื้อใช่ขายได้ เท่านั้นมีแบบนี้รับซื้อทองแดงหลายแสนถึงล้าน เงิน3 ล้านถึง5 ล้าน จำความเป็นมาตรฐานไว้ พิมพ์ถูกเนื้อใช่ขายได้ เก๊แท้เราไม่พูดถึงกัน เพราะมันมีข้อครหา มีข้อโต้เถียง มีคอมเมนต์ บางทีก็สาดมาจนเกิดอารมณ์ เพราะฉะนั้นจงจำมาไว้นะครับว่าเราเล่นพระมีอยู่สองอย่าง พุทธพาณิชย์กับพุทธคุณนะครับ พุทธคุณอยู่กับเราเป็นบางครั้งบางโอกาส แต่พุทธพาณิชย์นั้นอยู่กับเราตลอดไปนะครับ เราปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าจะอยู่หรือจะตาย มันก็ต้องใช้ตังค์เพราะฉะนั้นถ้าพุทธคุณมันเป็นบางครั้งบางโอกาสที่เรามีประสบการณ์นะครับ แต่พุทธพาณิชย์มันใช้ได้ทุกครั้งเมื่อเราจะใช้เงิน เพราะฉะนั้นถ้าอยากขายผม เอาพิมพ์แบบที่ผมบอก เอาเนื้ออย่างที่ผมพูดนะครับ ถูกเนื้อถูกพิมพ์ ถูกสเปค คุณมารับเงินไป จะเก๊จะแท้ช่างมัน ต่อให้คุณถือเหรียญเก๊มาแล้วเหมือนอย่างที่ผมบอกทุกอย่าง ผมก็จ่ายเงินคุณ จ่ายเงินแล้วรับหลังใช้เงินได้เลย ไม่ต้องซีเรียสกันนะครับ ผมถือมตินี้นะครับ พุทธพาณิชย์เป็นที่ตั้ง พุทธคุณเป็นตัวรองนะครับขอให้ท่านโชคดีมีความสุข ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สอบถามพูดคุยตามเบอร์ที่ให้ไว้ วันนี้สวัสดีครับ